สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุดครับ Roewe Automotive ได้ประกาศเปิดตัวพร้อมประกาศราคาค่าตัวของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบสาม ใหม่ รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กตัวถังแฮตช์แบ็ก ห้า ประตู ห้า ที่นั่ง โดยมีให้เลือก สอง รุ่นย่อย ได้แก่ Standard Range และ Extended Range วางจำหน่ายควบคู่ไปกับ BYD Atto สาม ในปัจจุบันครับ โดยตัวรถได้ชูจุดเด่นด้วยแพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุด พร้อมระบบส่งกำลัง เอท in วัน ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการให้พลังงานขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลดการใช้พื้นที่และน้ำหนักลง สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงใช้เทคโนโลยี Blade Battery เช่นเดียวกับรุ่น Atto สาม ด้วย สำหรับขนาดและมิติตัวรถของ BYD Dolphin รถแฮชแบ็ก ห้า ประตูขนาดกระทัดรัด และเทียบเท่ากับรถระดับ C segment สามารถรองรับผู้โดยสารได้ ห้า ที่นั่ง โดยตัวรถจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยว ห้าจุดสองห้า เมตร ซึ่งขนาดของตัวรถ BYD Dolphin จะถือว่าใกล้เคียงกับ Ora Good Cat และ เอ็ม จี สี่ Electric ครับ และสำหรับรายละเอียดและสเปคที่ใส่เข้ามาของ BYD Dolphin เวอร์ชันไทย ภายนอกจะมากับกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า และพับเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ และกระจกมองข้างมาพร้อมระบบอุ่น ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running แบบ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี และล้ออัลลอยขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วตามเกรดรุ่นครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ torsion beam ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบดิสเบรก ส่วนภายในห้องโดยสารจะมาในสี two-tone พวงมาลัย multifunction พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอ สวิตช์เปลี่ยนเกียร์แบบ Finger Touch Electronic Shift มาตรวัดแบบ full digital ขนาด ห้า นิ้ว หน้าจอส่วนกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ที่สามารถหมุนแนวตั้งและแนวนอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า เบาะนั่งด้านหลัง ปรับพับแยกอิสระ หกสิบ สี่สิบ และหลังคากระจกพาโนรามิก พร้อมม่านบังแดดแบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนในด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบาย จะมาพร้อมกับกุญแจระบบ Keyless Entry ระบบปลดล็อกและล็อกรถด้วยโทรศัพท์ กระจกหน้าต่างไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน One Touch ทั้ง สี่ บาน พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold ระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย และช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านหน้า สอง ตำแหน่ง และด้านหลัง สอง ตำแหน่งครับ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัย ระบบช่วยเหลือการขับขี่จะมีดังนี้ครับ ระบบป้องกันล้อล็อก พร้อมระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว พร้อมระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนการเปลี่ยนเลน พร้อมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนแรงดันลมยาง และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้นครับ ในด้านขุมพลังของ BYD Dolphin จะมีให้เลือก สอง รุ่นย่อย คือรุ่น Standard Range ที่ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ที่มีความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรองรับการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที และการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที โดยให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สิบสองจุดสาม วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขณะที่รุ่น Extended Range จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ที่มีความจุ หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์อาว สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรองรับการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา เก้า ชั่วโมง และการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที โดยให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สิบสองจุดสาม วินาที ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับราคาอย่างเป็นทางการของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบสาม ที่นำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน หลังหักส่วนลดโครงการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการรัฐบาลแล้ว ในรุ่น Standard Range จะมีราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในรุ่น Extended Range จะมีราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ และคาดว่าจะเริ่มส่งมอบรถได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ